สวัสดีค่ะ ตามกระแสเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทำข้าวเหนียวมะม่วงยุคนี้นะคะ นาทีนี้นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงของไทยเราค่ะ ดังไปทั่วโลกนะคะ เราก็ไม่ควรจะพลาดเมนูนี้นะคะ แม่อ้อยก็ต้องมาจัดสิคะ เพื่อที่จะไม่พลาดความอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวตามแม่อ้อยไปทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็แช่ครบเวลาแล้วค่ะ แม่อ้อยใช้เวลาแช่สามชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะแช่นะคะ เราก็นำข้าวเหนียวมาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะ เสร็จแล้วแม่อ้อยจะใช้ตัวนี้นะคะ สารส้มนะคะ วางลงไปแล้วก็แล้วก็ซาวข้าวเหนียวนะคะ ให้เขาผ่านแบบนี้นะคะ อย่าทำแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดเขาจะหักนะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ถึงจะ นำข้าวเหนียวนะคะ ไปแช่นะคะ แม่อ้อยแช่สามชั่วโมง นี่ก็ครบเวลาแล้วนะคะ สามชั่วโมงนะคะ แม่อ้อยก็จะนำข้าวเหนียวอะค่ะมาล้าง เดี๋ยวจะล้างประมาณสักสี่ห้าน้ำนะคะ ค่อยๆซาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำมาใส่หวดไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอล้างข้าวเหนียวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้พอล้างเสร็จนะคะ เราก็จัดการซาวใส่หวดกันเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีหวดนึ่งก็ สามารถใช้ซึ้งนะคะ แล้วก็ห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ นึ่งได้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาจัดการกับตัวใบเตยค่ะ นะคะแม่อ้อยใช้ สี่สิบ ใบค่ะ เพราะว่าใบไม่ค่อยใหญ่นะคะ ไปตัดที่สวนคุณยายอะค่ะ เป็นเตยหอมนะคะ แต่ถ้าใครใช้ใบใหญ่ก็สัก ยี่สิบ ใบก็พอค่ะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบเข้มข้นนะคะ จะใส่น้ำไป สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จนะคะ แม่อ้อยก็จะนำมากรองนะคะ ใช้ผ้าขาวบางสองชั้นนะคะ โอเค น้ำใบเตยแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปผสมตัวน้ำมูลนะคะ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเสร็จนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะมาเตรียมส่วนของน้ำมูลนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวกะทินะคะ เป็นแบบคั้นแห้งนะคะ อันนี้เป็นกะทิสดนะคะ วันนี้ แม่อ้อยใช้ แปดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คั้นแห้งหมายถึงว่าเวลาที่เราไปสั่งที่ร้านเขาคั้นนะคะ เราก็บอกเขาว่าไม่ต้อง ไม่ต้องใช้น้ำค่ะ ทีนี้มาตัวส่วนของใบเตยนะคะ น้ำใบเตยเข้มข้น สามร้อย มิลลิลิตร ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยจะนำไปตั้งไฟนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ทีนี้ก็นำตัวน้ำมูลนะคะ มาตั้งไฟนะคะ เอาให้แค่น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้พอค่ะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จนะคะ เวลาที่เรานึ่งข้าวเหนียวอะค่ะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาเริ่มสุกนะคะ เราต้องกลับเขานะคะ เพราะเขาจะได้สุกทั้งสองด้านนะคะ ถ้าเราไม่กลับเนี่ยเดี๋ยวเขาสุกไม่เสมอกันนะคะ เวลานึ่ง ทีนี้แม่อ้อยก็จะนำน้ำที่เราเตรียมไว้อะค่ะ น้ำที่ เตรียมน้ำมูลนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แม่อ้อยเทจนหมดนะคะ เพราะว่าสูตรนี้พอดีแล้วค่ะ เราก็จะตะล่อมเขานะคะ ให้เขาเข้ากันดีค่ะ เม็ดข้าวเขาจะใสมากเลยนะคะ ของแม่อ้อยจะไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนะคะ แต่ถ้าใครหาใบเตยไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้สีผสมอาหารได้ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวทีนี้แม่อ้อยจะพักเขาไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ข้าวเขาเซ็ตตัวนะคะ ให้เขาอิ่มน้ำค่ะแม่อ้อยจะปิดฝาไว้นะคะ จะพักไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ แล้วเราเรามากลับอีกฝั่งขึ้นนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ ครบสองชั่วโมงแล้วค่ะ ทีนี้ เรามากลับข้าวเหนียวกันนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันนะคะ ทีนี้ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ข้าวเม็ดใสมากเลย สูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าแบบข้าวเขาเนี่ยจะพอดีเลยนะคะ ไม่แฉะไม่แห้งเกินไปนะคะ เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักเขาไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยข้าวเหนียวเราอิ่มน้ำแบบสวยมากเลยนะคะ เนี่ย เม็ดเขาเงาเงาต่อค่ะ ระหว่างนี้เราก็ ไปทำตัวน้ำราดกันนะคะ ทีนี้เราจะมาจัดในส่วนของตัวน้ำราดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวกะทินะคะแม่อ้อยใช้กะทิสดนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็เป็นกะทิกล่องได้ค่ะ แม่อ้อยใช้ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา แม่อ้อยก็จะใส่น้ำตาลเป็นหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จนะคะ แล้วก็มาตีส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วค่อยเปิดแก๊สนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเขาจะเป็นก้อนค่ะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ รอจนแป้งเขาสุกค่ะ โอเค ตอนนี้แป้งเราก็สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักให้เขาเย็นนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวของเรานะคะ แบบสวยมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะคะ เนี่ย แบบ สูตรนี้นะคะ จะเป๊ะพอดีนะคะ ข้าว ข้าวของเรานะคะ จะไม่แฉะ ไม่แห้งมากนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูเม็ดเขานะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ เม็ดเงา ทีนี้เรามาจัดจานกันเลยนะคะ ทีนี้มาปอกส่วนของมะม่วงกันนะคะ เนี่ยมะม่วงเขาจะแก่จัดนะคะ เราก็จะกรีดแค่สามร่องนะคะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แบะแบบนี้ค่ะ ขออีกซีกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะกะทิของเรานะคะ ดูนะคะ นี่ เสร็จแม่อ้อยโรยด้วยตัวนี้ค่ะ ถั่วนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วขอบอกว่าสูตรนี้อร่อยจริงค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ กดเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ